เส้นทางในการมางานพระราชทานปริญญาบัตรนะครับของมหาวิทยาลัยครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้วทาง ญาตินะครับบัณฑิตนะครับหรือว่าผู้ที่จะมาร่วมงานนะครับก็สามารถที่จะเดินทางนะครับโดยรถบัสโดยสารนะครับซึ่งเริ่มต้นที่ ฟิวเจอร์ได้เลยนะครับก็จะมีสายเส้นทางที่วิ่งเข้ามาในมหาวิทยาลัยเป็นรถบัสนะครับ ในการเดินทางนะครับก็มีทั้งรถส่วนตัว นะครับก็สามารถที่จะมาได้จากหลายเส้นทางนะครับก็คือมาเส้น รังสิตนครนายกนะครับมาจากเส้นมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ตัดเข้ามาทางเส้นคลองห้า นะครับแล้วก็มาตามเส้นทางก็สามารถที่จะมาเข้าที่มหาวิทยาลัยได้มหาวิทยาลัยก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่หกประตูนะครับก็ถ้าประตูที่ใช้เป็นประตูหลักที่มาจากรังสิตนครนายกก็คือเป็นประตูที่หนึ่ง นะครับแต่ถ้าทางประตูที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่เข้าทางประตูที่หนึ่งก็สามารถมาเข้าได้ทางประตูที่ สองนะครับแล้วก็ประตูที่สี่นะครับอันนี้คือเป็นเส้นทางรถที่สามารถเข้าออกได้ส่วนประตูที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นทางที่ เป็นเส้นทางเดินนะครับก็คือจะมีการ drop รถโดยสารนะครับที่วิ่งมาจาก รังสิตนครนายกนะครับจะเป็นรถโดยสารหรือเป็นรถตู้ก็ดีนะครับที่เขียนว่ามาราชมงคลนะฮะก็จะ drop ตรงนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดิน เส้นเดินเท้าเข้ามาในมหาวิทยาลัยได้ครับจุดจอดรถในมหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้เราจัดจุดจอดรถไว้ สิบสาม จุดด้วยกันนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็จะสามารถ รองรับ รถที่เข้ามาจอดได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย คัน นะครับแต่ก็ต้องแจ้งผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับพิธีนะครับ ทางงานจราจรนะครับเราจะผลักดันนะครับการจอดรถนะครับไปที่จุดที่เรียกว่า พี สิบสาม ก่อน ซึ่ง พี สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นจุดจอดรถบริเวณรอบ รั้วของมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นพื้นที่ทางสระเก็บน้ำพระรามเก้านะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่จราจรนะครับเจ้าหน้าที่อปพลจากพื้นที่นะครับเข้าไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจอดรถนะครับอันนี้ก็ตรงจุดนั้นก็จะเป็นจุดใหญ่ จากนั้นก็จะมีจุดต่างๆที่อยู่ภายในในครับไล่เรียงกันลงไปนะครับมีขนาดจุดจอดก็แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ต้องห่วงครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยดูแล นะครับทั้ง สิบสาม จุดจอดที่มหาลัยจัดไว้ให้ครับสังเกตได้นะครับวินมอเตอร์ไซค์ของมหาวิทยาลัยนะครับจะเป็นวินเสื้อกั๊กสีน้ำเงินนะครับให้สังเกตนะครับเสื้อกั๊กสีน้ำเงินนะครับท่านจะสามารถ ใช้บริการวินนี้สามารถที่จะไปตามจุดต่างๆนะครับไปตามคณะหรือไปตามศูนย์อาหารหรืออะไรที่มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางไปนะครับก็สามารถใช้วินเสื้อกั๊กสีน้ำเงินได้นะครับซึ่งจะมีค่าบริการตลอดนะครับเท่ากันตลอดนะครับก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ บาทแต่ถ้าเป็นวินสีอื่นนะครับบางครั้งก็อาจจะมาจากนอกพื้นที่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงราคา นะครับในการให้บริการนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดในเรื่องของการบริการในส่วนของวินมอเตอร์ไซค์ของเราด้วยครับทุกท่านจะเข้ามาร่วมในเรื่องของการพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับก็เฝ้าดูในเรื่องของป้ายบ่งชี้ต่างๆที่มหาลัยจัดนะครับป้ายนำเพื่อที่จะมายังจุดจอดต่างๆแล้วก็ในเรื่องของที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่งานแล้วเสร็จนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับสังเกตว่าถ้า จุดที่เราระบายรถออกไปนะครับเช่นไปทางสระเก็บน้ำพระรามเก้าอาจจะไม่เคยไปนะครับแต่จุดนี้ไม่ต้องห่วงครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและก็เป็นจุดที่ท่านจะสามารถเดินทางออกจากมหาลัยได้เร็วที่สุดเพราะเราจะตัดเส้นทางของท่านไปที่บริเวณเส้นของห้า ส่วนจุดอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ Google Map ได้เลยนะฮะนะครับจะไปเข้าตามซอยต่างๆนะครับพอออกจากเส้นประตูสี่นะครับถนนเลียบคลองหกนะครับจะมี จุดระบายเป็นจุดแยกเล็กๆนะครับซึ่งตรงนี้จะมีได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งธัญบุรีและก็สถานีตำรวจคลองห้านะครับท่านจะคอยอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการที่จะระบายรถตามเส้นทางที่เป็นเส้นทางลัดต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้ mapping ดูในเรื่องการเดินทางได้นะครับส่วนในเรื่องของ เบอร์โทรเนาะนะครับถ้าถ้ามีปัญหาในเรื่องของงานจราจรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับก็ที่ผมโดยตรงนะครับท่านรองอธิการบดีเรวัตซ่อมสุขนะครับก็เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด หก ห้า หก สอง แปด